ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น No Frost 2ประตู TOSHIBA นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น GR-R32KD นะครับ 10.1 ฟุตนะครับ เอ้ย 10.1 คิว ตอนนี้วัดความเย็นช่องฟิตได้ -8.6 นะครับ วัดให้ดูว่าเย็นติดลบนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง เกี่ยวอีก วงจรไฟฟ้านะครับ เพื่อใครต้องใช้ เมื่อน่าจะเป็น 13 นะตอนนี้ จับกระแสตรงสายสีเทานะครับ 0.68 นะครับ คอมเพรสเซอร์กับเบอร์นี้นะครับ คุณทรนะครับ AZA 137 YK-R นะครับ สารทำความเย็น R134A นะครับ ดู timer ก็เบอร์นี้นะครับ GMD F70 704 ED1 นะครับ จับก็สั่นๆนะครับ ดูตรงเฟืองนะครับ ดูว่า timer เดินไหมนะครับ ซูมนิดนึงนะ พอเห็นนะฮะเฟืองก็เดินนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการบิด timer นะครับหมุนตามลูกศรนะครับ ทวนแค่นาฬิกาโอเค ละลายน้ำแข็งก็ละลายได้นะครับ 0.67 ก่อน timer หยุดเดินไหมนะครับ timer ก็หยุดเดินนะครับเวลาละลายน้ำแข็ง กระแสขึ้น 0.66 นะครับ โอ้น้ำเต็มเลย เต็มเลยนะครับ ดูว่ามันระเหยมา เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะ ดูว่าละลายหมดหรือเปล่านะน้ำแข็ง โอเคครับอย่างน้อยก็ละลายน้ำแข็งได้
นะ
แล้วก็ตัดไปฮีเตอร์เทอร์โมฟิลนะครับใบมิทอนนะครับ ใช้ทำงานได้ปกตินะครับ
กินอะไร กินเป็นข้อ
น้ำมันก็ไม่มีอะไรนะ แค่น้ำมันก็ไม่มีนะ ใหม่
อ่าฮะ
อ่ะมาดูน้ำแข็งเมื่อกี้ลืมเปิดดู
อือฮึ
เพราะน้ำมัน
เนี่ยถ้าวัดได้อย่างเงี้ยแหละ
ถ้าทั้งวันได้แค่นี้ไม่ได้ความเย็นไม่พอ
ไม่อันนี้คงใส่ตอนบ่ายนี่นะตอน3 โมง 4 โมง4 5 โมง5
นี่ก็ไม่เป็นน้ำแข็ง
3 โมงประมาณ3 โมง
ครับ
ไม่จริงมันก็2-3 ชั่วโมงก็เย็นละมั้งแข็งมากเนาะ
ครับ มันต้อง-18ไง
อือฮึ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูถ้าน้ำแข็งได้แค่นี้ไม่เย็น เย็นไม่ถึง ลบไม่ถึงเย็นแต่เย็นอยู่
อ่าใช่
แต่มันติดลบไม่ถึง18
ครับ
เพราะตัวนี้ต้อง-18ขายพวกนี้เย็นๆอยู่ เย็นมันเย็นอยู่แต่มันไม่ลบไม่ถึง
น้ำยาไม่พอ ใช่ไหมครับ
น่าจะตันความชื้นในระบบ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง จะดูไอ้น้ำแข็งไหนละลายหมดหรือเปล่า โอเคนี่แกะดูน้ำแข็งนะครับ ใบมีท่อนอยู่ด้านบน น้ำแข็งก็ไม่เต็มนะ ก็ละลายน้ำแข็งได้อยู่ครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องความเย็นไม่ถึง ติดลบอยู่แต่ไม่ถึง18นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ต้องถอด
เราต้องไล่น้ำยาใหม่หมดเลย
ใช่ครับต้องปล่อยน้ำยาเดิมทิ้งครับ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำยา ทิ้งนะครับ โอเค จะปรุงหน่อยนะครับก็เตรียม ถังน้ำยา 3CA นะครับ จุดเชื่อม แก๊สออกซิเจนนะครับ แล้วก็วาล์วบริการนะครับ โอเคครับ เชื่อมวาล์วบริการ เสร็จแล้วนะครับ ซับให้เย็น แล้วก็ใส่ซ้อน แล้วก็หมุน จะติดกล่องหน่อยนะ นั่นครับใส่เกจน้ำยา เกจโลนะครับ สีน้ำเงินนะ ให้แน่นครับ โอเคครับต่อทางน้ำยานะสีเหลือง ต่อแวคคัมสีแดง เปิดเกจโลเปิดเกจไฮ เสียบปลั๊ก ทำซัก ตอนนี้เกจที่เราจะค้างอยู่ที่20ลงมาก็จะลงมาประมาณได้ประมาณ10แล้ว นะครับ ไม่ลงถึง30นะเกจมันค้างนะครับ เวลาแวคคัมก็เปิดประตูนะ ค้างไว้ก่อนนะครับ โอเคครับจาก20ลงมา10นะครับ ปิดเกจ ไฮนะครับ โอเค ถอดปลั๊กแวคคัม โอเคแล้วก็เติมน้ำยา 3G เข้าระบบนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอเคก็เช็ครั่วหน่อย เราเชื่อมกันเหนียว โอเค ไม่รั่วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่100นะครับ ปกติจะ80นะครับเพิ่มไป โอเค คอก็ปิดเกต แล้วก็ปิดประตูตู้เย็น อย่าเพิ่งนะครับพี่เ
ใช่ใช่
ดี๋ยวมันหล่นอยู่ทางนี้อยู่เดี๋ยวผมเอาให้ครับแป๊บนึง เดี๋ยวช่างจับกระแสตรงนี้ก่อน เดี๋ยวต้องปิด timer กัน โอเคไปตำแหน่งคอมเพรสเซอร์ทำงานก่อน วางนะครับ ถึงบ้างนะ โอเคสตาร์ทที่ 1.20 จะดังนิดหน่อย 0.8 0.7 ที่เพจเขียนไว้1แอมป์นะครับ เงียบนะครับดังพลาสติก โอเคน้ำยาก็ดูจาก20นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ2 psi เติมเพิ่มหน่อย สัก5 psi พอแล้วนะเปิด ปิดถังดูดให้หมด คราวนี้น่าจะเริ่มร้อนนะครับ รอสักพัก รุ่นนี้ด้านหลังจะร้อนนะครับ ร้อนซ้ายขวา ซ้ายขวาก็ร้อน ร้อนอุ่นๆตอนนี้จะร้อนหนัก แล้วแผงขึ้นด้านหลังก่อน จะสั่น กระแสก็ 0.69 นะครับ โอเคตอนนี้ก็รอความเย็นนะครับตอนนี้ใส่ เทอร์โมมิเตอร์แล้ว เป็น19 องศาอยู่นะครับ รอติดลบแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ลง 13.3 องศาแล้วนะ รออีกสักพักนึง
จ่ายตังค์มัน10 บาทซื้อน้ำแข็งไปใส่รถไว้ก่อน
โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่10 องศาแล้ว
ทุ่มไม่ปิดแล้วมั้ง
เกจก็มองที่20ขึ้นไปนะฮะ ขึ้นมาประมาณ9 ฟีไอนะครับ พอละ เกจออกนะครับใส่ฝาปิด โอเคเราจะเชื่อมปิดตายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ 6.9 นะครับ รออีกสักพักนะครับ